บรรยากาศการเกณฑ์ทหารประจำปี 2568 ครับที่จังหวัดอุบลราชธานีคึกคักครับมีการสร้างรอยยิ้มและก็น้ำตาของผู้ที่มาจับใบดำและก็ใบแดง และญาติที่มาเฝ้ารอรุ่น ซึ่งก็มีผู้เข้าเกณฑ์จับสลากทั้งเบิดนะครับ 372 คน แต่ต้องการการเป็นทหารเกณฑ์นะครับเพียง 18 คนเท่านั้นครับ วันที่ 7 เมษายน 2568 ครับนี่แหละครับก็คือบรรยากาศการคัดเลือกเกณฑ์ทหารประจำปี 2568 ตั้งแต่ช่วงเช้าก็ได้มีบรรดาหนุ่มนะครับวัย 21 ปี ทยอยเดินทางมาตรวจสุขภาพความสมบูรณ์ของร่างกาย ตรวจโรคนะครับ ตรวจความสูงความพิการของร่างกาย ที่หอประชุมอำเภอเมืองอุบลราชธานี ซึ่งมื้อนี้เองครับก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศมื้อแรกนะครับของการตรวจเลือก โดยสถิติอำเภอเมืองได้มีการจัดแยกนะครับไว้เป็นประเภทจำนวน 4 ประเภทนำกันก็ได้แก่ประเภทที่มีร่างกายสมบูรณ์ 2 ครับประเภทรองลงมาก็คือที่ส่วนสูงต่ำกว่า 160 ต่อมาก็คือประเภทที่มีโรคประจำตัวและกับประเภทพิการทุพพลภาคไว้อย่างชัดเจน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เข้าจะเหตุการณ์คัดเลือกทหารนั่นเองครับ ทางพันโท วิชยวิสิทธิ์พูนเกิดมาเลิ่งนะครับผู้ซอยสถิติอำเภอเมืองอุบลราชธานี เพื่อนได้บอกว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกนะครับของการตรวจเลือกทหารกองประจำการ ที่จะมีการจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 7 จนฮอดวันที่ 9 เมษายน 2568 ซึ่งปีนี้เองครับมีผู้เข้าเกณฑ์ทหารคัดเลือกจำนวน 372 คน แต่ต้องการเพียง 33 คน และก็มีการร้องขอหรือว่าสมัครเข้ามาแล้วนะครับที่ต้องเป็นทหารจำนวน 15 คนเหตุให้เหลือยอดที่ต้องจับฉลากจำนวน 18 คนเท่านั้นครับคุณผู้ชม ดังนั้นก็มาล่อเบิงกันครับว่าไผนี่จะเป็นผู้โชคดี เข้าไปรับใช้ชาติท่ามกลางเสียงเชียร์ของพ่อแม่พี่น้องบุตรธิดานะครับและกับเพื่อนฝูงอีกมากมาย ที่มาคอยให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม บางคนก็ดีใจนะครับ บางคนก็มีรอยยิ้ม
ค่ะ
แต่บางคนเองก็มีน้ำตานะครับเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวใดเข้าไปเบิงภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆกันครับ
ดำดำ266ธวัชชัย ดำดำ267เกรียงไกรกับ2